ได้ปากมาแล้วนะคะทุกคนได้แค่นี้แหละป้าพยายามเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะได้ปากประมาณนี้ คราวนี้ก็เป็นตา ตาก็ แทงขึ้นไป ป้าก็จะเอาตาอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะต้องมีก้อนน้ำตาสีฟ้าอยู่ตรงแถวนี้เนาะเราก็เอาตาขึ้นประมาณ ขึ้นตรงเข็มหมุดเลยแล้วกัน สูงไปไหม ถ้าขึ้นตรงเข็มหมุดสองช่องตาก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตาโอเคอยู่นะ ช่องนี้ ตาเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะตัวนี้ อุ้ยใหญ่ไปใหญ่ไป ช่องมันจะค่อนข้างเอียงนะ เดี๋ยวขึ้นไปปิดให้มันตรงๆอีกทีนึง นี่ มันต้อง ตรงนี้ถึงจะตรง เริ่มตรงขึ้นแล้วนะคะ ปิดฝั่งนี้ เนี่ยถ้าสอยเอานะ มันก็จะช้าประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเอา ผ้ากำมะหยี่มาตัดนะ ก็ตัด แล้วก็แปะแปะแปะเลยอะ เหมือนทำเป็นตาสำเร็จอะ แต่ป้าไม่รู้ว่าเขามีตาสำเร็จขายหรือเปล่า แต่มันน่าจะมีนะ ป้าก็ไม่ใช่สายถักตุ๊กตาเนาะ อุ้ยตกกล้องอยู่ตั้งนานนะนี่ ได้แล้วนะคะ ได้แล้วหนึ่งตา เดี๋ยวมันต้องมีสีฟ้ากับสีขาวมันจะยาวไปไหม เอาแค่นี้ สีฟ้าแค่นี้ สีขาวแค่นี้ ตามจริงสีดำต้องแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง น่าจะใหญ่ไป นี่แหละป้าก็คุยกับตัวเองไปแบบนี้แหละ <laughs> เวลาแต่งก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆอยากให้แต่งให้ดูไง มันช้านะเวลาแต่งหน้า ป้าก็จะไปของป้าเรื่อยๆแบบนี้แหละ ไม่ได้รีบไง ห่างไปห่างไป ขึ้นใหม่ เท่านี้น่าจะพอดีตา ข้างเมื่อกี้ใหญ่ไป แต่มันไม่เป็นไรไง เดี๋ยวเราต้องเอาสีฟ้าทับอีกทีนึงนะคะ สีฟ้าจะอยู่ตรงปลาย ได้แล้ว สีดำเราก็ถักแบบนี้ เดี๋ยวเรามาสอยด้านในให้เต็มนะคะ ทีนี้เรามาดูสีฟ้า สีฟ้ามันต้องถักทับตรงนี้ ต้องสอยทับตรงนี้ก่อน ตาดำนี้มันจะใหญ่ไป นี่ สีฟ้าน่าจะอยู่ประมาณนี้ ช่องหนึ่งแล้วก็สีขาวอีกช่องหนึ่ง มีสีดำโผล่ขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวปิดสีดำก่อน น่าจะพอดีแล้วนะ แค่นี้พอ เดี๋ยวมันต้องต่อด้วยสีขาว เราก็แทงมาขึ้นฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้ไว้ก่อน นี่ แล้วเราก็เดี๋ยวเย็บสีขาวอีกเท่านี้แหละ แล้วฝั่งนี้ก็เย็บสีฟ้าแค่นี้ แล้วก็ต่อด้วยสีขาว เดี๋ยวสีดำเราก็ระบายให้เต็มก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้าไปเย็บต่อก่อนนะ เอาประมาณนี้นะ ยาวมากแล้วนะคะ ก็ค่อยๆค่อยๆแต่งไปนะคะ เดี๋ยวมันก็น่ารักเองนะคะ